ทีมเชียงใหม่ โดยผู้ว่าเซมเบ้ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มอบหมายให้นายศิวกร บัวป้อง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายดุสิต พงศาพิพัฒน์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ นำเจ้าหน้าที่พร้อมเครื่องจักรร่วมกับเทศบาลนครเชียงใหม่ หน่วยงานทหารพัฒนา ทีมเชียงใหม่จึงลงพื้นที่สำรวจจุดขึ้นตะกอนดิน ที่จะทำการขุดลอกและดูดจากแม่น้ำปิง โดยใช้จวนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และพื้นที่อื่นๆ เป็นจุดเพิ่มเติมก่อนขนย้ายตะกอนดินออกนอกเมือง การขนย้ายดินทรายที่ดูดและตักขึ้นมาจากการขับเคลื่อนขุดลอกแม่น้ำปิงตามโครงการขุดแม่น้ำปิงให้ลึก โดยดูดตะกอนที่ทำให้แม่น้ำปิงตื้นเขิน เป็นการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเชียงใหม่อย่างถาวร เพื่อป้องกันไม่ให้แม่น้ำปิงน้ำเอ่อล้นตลิ่งไหลบ่าท่วมถนนหนทางบ้านเรือน สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเหมือนที่ผ่านมา